ไปดูกรณีของ AMATA คุณสุภชัยครับ เห็นว่ารายได้ปีนี้จะนิวไฮเลย แล้วก็ยืนยันว่าวิกฤตการณ์ไฟฟ้าขาดแคลน
อืม ครับ
ที่เวียดนามนั้นไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินกิจการของบริษัท
ครับ
ก็ล่าสุดนี้มีการเปิดเผยโดยประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดใช่ไหมครับมิสเตอร์โอซามุซูโดะ
ครับ
ของทาง AMATA นั้นเนี่ย
อือฮึ
ได้พูดถึงกรณีที่ประเทศเวียดนามอยู่ระหว่างการประสบปัญหาขาดแคลนไฟฟ้า ไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ก็ระบุว่าบริษัทไม่ได้รับผลกระทบจากประเด็นดังกล่าว เนื่องจากว่ามีการรับไฟฟ้าแรงสูงเข้ามาแปลงเป็นแรงต่ำเพื่อใช้ในนิคมอุตสาหกรรมของบริษัทเอง ก็ทำให้มีความคงที่มากกว่าพื้นที่ด้านนอก โดย AMATA นั้นมีนิคมอุตสาหกรรมในเวียดนามเนี่ย3แห่งนะครับ ก็มีทั้งเวียดนามเหนือ นั่นคือนิคม AMATA ซิตี้ฮาลอง พื้นที่ 4,463 ไร่ ทางเวียดนามใต้ก็คือนิคม AMATA ซิตี้เบียนหัว
อือฮึ
พื้นที่ 3,206 ไร่ และนิคม AMATA ซิตี้ลองทัน พื้นที่ 4,706 ไร่
อืมครับ
นะอันนี้ก็เอาประเด็นเรื่องของเวียดนามก่อน
อืม
ไม่ได้รับผลกระทบไฟขาด
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วงเรื่องของกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมนั่นก็คือเรื่องของค่าแรงที่ตาม แนวทางของ พรรคก้าวไกลนะฮะแล้วก็ที่ว่าที่ในแง่ของรัฐบาลชุดใหม่เรื่องก็จะมีการปรับขึ้นค่าแรง 450 บาทเนี่ยก็ทาง ผู้บริหารของ AMATA เองก็บอกว่าระยะสั้นเนี่ยยังไม่ได้รับผลกระทบต่อฐานทุนที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศเนื่องจากว่าการลงทุนไม่ได้มองเพียงแค่ค่าแรงอย่างเดียวแต่ยังคำนึงถึงปัจจัยอื่นๆด้วยนะครับ ส่วนการเลือกการลงทุนของฐานทุนต่างๆนะจะเลือกไทยหรือเวียดนามนั้นมองว่าเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันซึ่งบริษัทก็มีนิคมรองรับไว้ทั้งสองแห่งอยู่แล้วนั่นเองนะครับ
ทางนางสาวเด่นดาวโกมลเมธกรรมการบริหารความเสี่ยงและประธานเจ้าหน้าที่การเงินของ AMATA เปิดเผยเช่นกันนะครับถึงแนวโน้มผลการดำเนินงานในงวดไตรมาส 2 ปีนี้คาดว่ายอดขายที่ดินนั้นจะดีกว่าช่วงไตรมาส 1 ที่ผ่านมานะครับซึ่งมียอดขายอยู่ที่310 ไร่ ขณะที่มียอดโอนที่ดิน128 ไร่ ส่วนครึ่งหลังของปีนี้ก็คาดว่ายอดขายที่ดินจะยังคงเติบโตต่อเนื่องนะครับแล้วก็สูงกว่าช่วงครึ่งปีแรกเนื่องจากว่ามีฐานลูกค้าชาวจีนเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมจำนวนมากทั้งนิคมอุตสาหกรรมในประเทศไทยสปป.ลาวและเวียดนามสำหรับการให้บริการด้านสาธารณูปโภคครับก็ยังถือว่าดีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งณช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาปรากฏว่าบริษัทมียอดขายที่ดินในมือนะครับหรือว่า backlog แล้ว 6,650 ล้านบาท และมีพื้นที่ว่างเปล่าพร้อมพัฒนา 14,634 ไร่นะครับก็แบ่งเป็นที่จังหวัดชลบุรี 12,322 ไร่ และที่จังหวัดระยองอีก 1,312 ไร่ ซึ่งปีนี้ทาง AMATA ก็วางงบซื้อที่ดินรวมถึงลงทุนด้านงานสาธารณูปโภคนะครับเพิ่มเติมเฉพาะที่ประเทศไทยนี่อีก 5,000 ล้านบาท ส่วนการรับรู้รายได้จาก backlog ในช่วงปีหน้า เบื้องต้นจะสามารถรับรู้ได้ประมาณ 50% จาก backlog ณสิ้นปี 65 ที่ 4,800 ล้านบาท อันนี้สำหรับที่ไทยนะครับ แล้วก็ที่เวียดนามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,800 ล้านบาท โดยมีพื้นที่โรงงานอันนี้สำหรับการเช่า ปัจจุบันเนี่ยมีรวม 365,772 ตารางเมตร โดยปัจจุบันนั้นพื้นที่เช่าในประเทศไทยมีอัตราการเช่าพื้นที่อยู่ 91% และที่เวียดนามมีอัตราการเช่าพื้นที่เต็มทั้ง 100% คุณสุภชัยครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมทุนนะฮะก็ยังดีต่อเนื่องในปีนี้นะครับหลังจากที่ไตรมาสแรกเนี่ยมีส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมทุนนะครับประมาณ 90 ล้านบาทนะครับแล้วก็จากธุรกิจไฟฟ้าที่มีการขายไฟได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ภาพรวมของทั้งปีนะครับก็ทางผู้บริหารเองก็มั่นใจนะครับว่าจะมียอดขายที่ดินเนี่ย 2,250 ไร่นะครับก็แบ่งเป็นในประเทศนะครับ 1,500 ไร่ แล้วก็ที่เวียดนาม 750 ไร่นะครับโดยจะมีรายได้รวมเนี่ยเติบโตทำสถิติสูงสุดใหม่นะครับหรือว่านิวไฮอีกรอบหนึ่งครับจากปี 2565 เนี่ยมีอยู่ที่ 8,138 ล้านบาทนั่นเองนะครับ